ผมสวัสดีครับ คือเมื่อกี้มันมืดครับ ลองมาตอนสว่างนะครับนี่ครับปูท้องอีกครับนี่ตัวที่สามแล้วนะครับ คือทำไปสองตัวแล้วครับนี่ครับ ลูกเต็มเลยครับสองตัว นี่คือตัวที่สามครับ ตัวที่สามที่ที่จะทำคลอดนะครับ โอเคครับ จะให้ FC ทุกคนได้ดูครับตามจริงปูท้องผมไม่เยอะครับ วันนี้จะทำคลอดให้สามดูได้สามตัวนะครับผม โอเคครับ นี่ครับเอาอีกแล้วครับนำลงมาเลย แก๊ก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 ครับผม วิธีทำคลอดแบบนี้ครับง่ายๆครับ นี่ครับลูกลูกลูกลงเต็มเลยครับ พูดได้ได้ มือกล้องพูดได้พูดมือกล้องให้ทำอะไร มือกล้องก็เป็นเด็กอยู่ครับ มือกล้อง คือเด็กข้างบ้านครับ
ข้างบ้านคนหนึ่งอ่ะ
อ่าเด็กข้างบ้านเป็นเด็กๆอยู่ นี่ครับ ออกมาเต็มเลยครับ หืม รุ่นนี้เยอะมากครับ รุ่นนี้
ไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ เอานิ้วแหย่ๆรูท้องมันนั้นก็เขี่ยๆ
เนี่ยมันหมดแล้วหมดแล้ว เนี่ย สามตัวครับตัวที่สี่คงคงยังไม่ครับเอาไว้ก่อนมันหลัง สามตัวพอวันนี้ครับโชว์สามตัวพอ
ท้องมันอ้า
สามตัวนี้ก็เยอะแล้วครับ หมดยังยังไม่หมด โอเคครับขอบคุณมากนะครับ FC ครับ FC อย่าบังกล้องนี้ครับโอ้โห
<laughs>
มาบังบังกล้องผมได้ไงเนี่ยโอ้โห FC ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ขอจบคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับผม